วิธีตรวจสอบและปรับแนวการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์สำหรับ4รุ่นดังนี้ค่ะ เมื่อพบปัญหาพิมพ์เบลอหรือพิมพ์เส้นไม่ตรง หลังจากการเคลื่อนย้ายเครื่อง แนะนำให้ปรับแนวการพิมพ์โดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เลือก Ink เลือก Improve Print Quality เลือก Alignment เลือก Next หน้าจอแสดงข้อความยืนยันว่าการตรวจสอบคุณภาพงานพิมพ์เสร็จสมบูรณ์แล้วหรือไม่ ให้กด Yes หน้าจอแสดงข้อความเลือกวิธีการปรับแนวการพิมพ์ ในที่นี้ขอแนะนำวิธีการปรับด้วยตนเอง แบบจัดตำแหน่งขั้นสูงค่ะ โดยกดเลือก Manual เลือกขนาดกระดาษที่จะพิมพ์ใบตรวจสอบเป็นขนาด A4 เลือกโหมดการจัดตำแหน่งขั้นสูง กดเลือก Advanced Alignment กด Start เครื่องจะพิมพ์ใบตรวจสอบแนวการพิมพ์ โดยใช้เวลาในการพิมพ์ประมาณ 3 นาทีค่ะ ตรวจสอบแนวการพิมพ์บนเอกสาร และตั้งค่าปรับแนวการพิมพ์ในแต่ละคอลัมน์ตามคำแนะนำของหน้าจอเครื่องพิมพ์ โดยตรวจสอบหมายเลขในเอกสารของแต่ละคอลัมน์ที่เป็นหมายเลขที่มีเส้นขาวน้อยที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับหมายเลข 1 ถึง 9 ยกตัวอย่างเช่น คอลัมน์ A หมายเลข 1 ถึง 9 หมายเลข 5 เป็นหมายเลขที่มีเส้นขาวน้อยที่สุด กดเลือกหมายเลข 5 ที่หน้าเครื่องพิมพ์ และกดโอเค และทำลักษณะเช่นนี้จนครบทุกคอลัมน์ จนหน้าเครื่องพิมพ์แสดงข้อความ Complete กดปุ่ม Home เพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก ทดสอบพิมพ์งานอีกครั้งค่ะ หากปรับตามขั้นตอนดังกล่าวแล้ว แต่ยังคงพบอาการเดิมอยู่ แนะนำส่งเครื่องเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจสอบและแก้ไขค่ะ
Brother at your side.